นอกเหนือจากงานแสดงก็เริ่มหันมาทำ vlog นะคะลง YouTube แล้วสำหรับนักแสดงเอี๊ยง สิทธา เจ้าตัวก็ยอมรับว่างานนี้จริงจังมากกับการเป็นน้องใหม่ในวงการยูทูบเบอร์ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะทยอยลงคอนเทนต์แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่อยากจะทำในช่องตัวเองด้วย
จริงจังครับ ผมอะอยากให้คนเข้าไปดู อันนี้ผมพูดจากใจนะ ผมโพสต์มา3อาทิตย์แล้ว คนดูมัน3,000เอง เข้าไปดูกันหน่อย เพราะว่า อันนี้ก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายกันมา แล้วก็ตัดนี่ก็ไปอ้อนวอนให้เพื่อนคนที่เก่งๆเขาตัดให้คือหลายอย่างมากนะครับ ใช้ทรัพยากรมาก ก็อยากให้ดูกันเพราะว่าจริง ๆ มีหลายคลิปที่จะปล่อย แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวรอคนให้แบบคนดูเยอะๆก่อนอะไรเงี้ยก็ยังไม่อยากปล่อยให้มันเสียของไป ก็ฝากด้วยนะครับ YouTube เอี๊ยง สิทธานะครับ IANG สิทธา search ดูได้เลยครับ มันก็น้อยไปนิดนึง แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่แพลตฟอร์มของเรา เราไม่ได้มีคนติดตามใน YouTube เลยอะแล้วเพิ่งไปปุ้งลงงั้นน่ะมันก็อาจจะน้อยได้ก็เป็นไปได้คิดคอนเทนต์เรื่อยๆ ไม่ท้อครับ เพราะว่าตอนที่ถ่ายอะท้อ ตอนที่ถ่ายรู้สึกโอ๊ยมันจะตัดแล้วมันจะมีคนดูเหรอแต่พอออกมาเป็นคลิปแล้วอะโอ๊ยมีคนดูไม่มีคนดูไม่รู้แต่คลิปมันเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ happy แล้วครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ